ประธานาธิบดีเต็งเส่งของพม่าค่ะประกาศนะคะว่าอยากจะสร้างความปรองดองกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีการต่อสู้กันมานานกว่า ห้าสิบ ปีนะคะเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่งที่มีกองกำลังเป็นของตัวเองพวกเขาเป็นชาวไทยใหญ่นะคะซึ่งอาศัยอยู่ทางรัฐฉานนะคะทางภาคตะวันออกของประเทศพม่าค่ะพวกเขาก็คือกองกำลังรัฐฉานใต้นะคะซึ่งมีฐานที่มั่นเนี่ยอยู่ที่ดอยไตแลงนะคะอยู่ติดกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนของประเทศไทยค่ะที่ผ่านมานะคะมีการสู้รบกันมานานกว่า สิบ ปีเพื่อที่จะเรียกร้องอธิปไตยเป็นของตัวเองค่ะแต่มาวันนี้เมื่อพวกเขาเข้าสู่โต๊ะการเจรจาแล้วก็มีการเซ็นสัญญาหยุดยิงแล้วนะคะเป้าหมายของพวกเขาจะยังเหมือนเดิมหรือไม่ไปติดตามได้ในช่วงอาเซียน Journal ค่ะ ปัญหาการสู้รบระหว่างทหารพม่าและกลุ่มชาติพันธุ์รุนแรงขึ้นเมื่อกลุ่มต่างๆมองว่าพวกเขาถูกทรยศโดยรัฐบาลทหารพม่าเพราะไม่ได้ทำตามสนธิสัญญาปางหลวงที่ทำขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โดยมีเป้าหมายเพื่อปลดปล่อยตัวเองออกจากการปกครองของอังกฤษ ในสนธิสัญญาระบุไว้ชัดว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้ลงนามในสัญญาสามารถแยกตัวเป็นเอกราชได้อย่างอิสระเมื่อพม่าได้รับเอกราชจากอังกฤษครบ สิบ ปีแต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะนับตั้งแต่ทหารเข้ายึดอำนาจปกครองในสหภาพในปี สองพันห้าร้อยห้า ชนกลุ่มน้อยก็ถูกทหารพม่ากดขี่ข่มเหง และละเมิดสิทธิมนุษยชน คนไทยใหญ่ใน
The attack followed a series of
รัฐฉานทางภาคตะวันออกของพม่า
between Burmese and Shan forces
ก็รู้สึกเช่นเดียวกัน จึงลุกขึ้นมาจับอาวุธเป็นกองกำลังต่อสู้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมจากรัฐบาลทหาร
that began on the fifteen-year-old ceasefire agreement which formed the Shan in the north broke down. The conflict
โดยกองทัพรัฐฉานใต้ที่นำโดยพลโทเจ้ายอดศึก
of the Shan
ถือเป็นหนึ่งในกองกำลังที่เข้มแข็งที่สุด
ninety.
มีฐานที่มั่นอยู่ที่ดอยไตแลงตรงข้าม
Government control of
จังหวัดแม่ฮ่องสอนของไทย
which has resulted in many
ในเวลาต่อมาเจ้ายอดศึกได้ตั้งสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน หรือ อาร์ ซี เอส เอส ขึ้น มีจุดประสงค์เป็นองค์กรทางการเมืองเจรจากับรัฐบาล
The headquarters of the Shan are highly important Shan
พม่า ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนนโยบายเอาการเมืองนำ
threatening relations
ทหาร
Burma and Thailand.
เมื่อเดือนธันวาคมปีที่
On the twenty-third of May,
แล้วสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานเป็นหนึ่งใน
soldiers, residents and visitors
สิบสอง กลุ่มชาติพันธุ์
gathered to celebrate the day Shan government made a peace with Shan
ที่ได้เซ็นสัญญา หยุดยิงกับ รัฐบาลพม่า แต่ห้าเดือนหลังเซ็นสัญญาหยุด ยิงก็ยังมีการปะทะกันเกือบ
Two years
ยี่สิบครั้ง
on the edge of
เมืองเชียงตุงเมืองสำคัญทางภาคตะวันออกของรัฐฉาน เป็นเวทีสำคัญในการเจรจาระหว่างสภากอบกู้รัฐฉานกับรัฐบาลพม่าค่ะ การเจรจาในครั้งนี้มีความคืบหน้าไปหลายเรื่อง แต่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางสันติภาพอันยาวไกลค่ะ ข้อสรุปจากการเจรจาครั้งที่สองคือทั้งสองฝ่ายตกลงร่วมกันที่จะปราบปรามยาเสพติดในเขตรัฐฉานอย่างจริงจัง ซึ่งบริเวณนี้เป็นแหล่งผลิตยาเสพติดส่วนใหญ่ของประเทศ และเป็นต้นทางค้ายาเสพติดในภูมิภาคนี้ด้วย นอกจากนั้นมีการประกาศให้สภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานและกองทัพรัฐฉานหรือ เอส เอส เอ เป็นองค์กรถูกต้องตามกฎหมาย โดยรัฐบาลพม่าจะทยอยออกบัตรประชาชนพม่าให้สมาชิก อาร์ ซี เอส เอส และ เอส เอส เอ และผู้พลัดถิ่นภายในประเทศต่อไป ถือเป็นก้าวสำคัญที่จะทำให้ชาวไทยใหญ่มีสิทธิตามรัฐธรรมนูญ แต่การเจรจายังไม่มีข้อสรุปในเรื่องเขตพื้นที่ที่ อาร์ ซี เอส เอส ขอเป็นพื้นที่ควบคุมของตัวเอง ซึ่งจะต้องเจรจากันอีกยาว
การพ้องร้องกันเกิดขึ้นต้องพัฒนาประเทศล่ะ ให้มันดีขึ้นน่ะ แต่ให้มันดีขึ้นน่ะมันต้องใช้เวลามันต้อง สร้างความเชื่อถือซึ่งกันและกัน ก็ต้องรัฐบาลต้องจริงจัง จริงใจ ถ้าอย่างนั้นคนที่หนีภัยก็มันไม่กล้าเข้าไปแล้ว มันต้องต้องใช้เวลาอย่าง ระยะหนึ่ง ครับอย่างน้อยก็ ต้องดู หลังปี สองพันสิบห้า มีการเลือกตั้งใหม่มันจะเป็นยังไง
เจ้ายอดศึกบอกว่าเห็นด้วยที่นานาชาติทยอยยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อพม่าแม้ยังแก้ปัญหาความขัดแย้งกับกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ได้แต่รัฐบาลพม่าก็พยายามเต็มที่แล้ว ทุกวันนี้กองทัพรัฐฉานใต้เปลี่ยนนโยบายเอาการเมืองนำทหารแต่ทหารไทยใหญ่ก็จะยังมีบทบาทสำคัญต่อไป
ทหารให้ถือปืนเนี่ยมันถือปืนนั้นมันมีหลายประเด็นนะครับ
อืม
ถือปืนป้องกันชาติ
อืม
ถือปืนป้องกันตัวเองถือปืนป้องกันแผ่นดินของเรา
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าถือปืนแล้วไปรังเกียจประชาชน
อืม
ถือปืนแล้วไม่มีเหตุผลไปปะทะกันครับ
อืมท่านบอกว่านโยบายทางทหารเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะในการช่วยเหลือประชาชนมากยิ่งขึ้นหรือเปล่า
ก่อนนั้นเรา กับรัฐบาล ได้ มีปะทะกันมาป่อย
ค่ะ
ตอนนี้เราหยุดยิงกันไปแล้ว
อืม
เราหยุดยิงทหารมีหน้าที่ ต้องต้องฝึก ต้องช่วยเหลือประชาชน
อืม
ก่อนนั้นเราหยิบปืนสู้ตอนนี้เราต้องหยิบเสียมผ้าช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ
เพราะเราเป็นกองทัพเพื่อประชาชน
ค่ะ
การยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อพม่ากำลังจะทำให้เงินทุนต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาในประเทศ ในขณะที่การเจรจากับกลุ่มชาติพันธุ์ยังไม่เรียบร้อย ทำให้กังวลกันว่าในที่สุดแล้วกลุ่มชาติพันธุ์จะเสียผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและจะนำไปสู่ความไม่สงบอีกครั้งได้ง่าย
ต่างฝ่ายต่าง อยากจะ ฉวยโอกาสเข้าไปในพม่า เพื่อที่จะ ไปลงทุนแล้วก็ ทำกำไรแต่ที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็ต้องรอให้ สถานการณ์การเมืองเนี่ย ให้ดีกว่านี้ก่อนถ้าต้องการให้พม่าเนี่ย ดีกว่านี้ ไม่อยากให้พม่าเนี่ยมีการ สู้รบกันก็ ต้องช่วยทั้งสองฝ่ายนะไม่ไม่ไม่ใช่ช่วยฝ่ายเดียว ถ้าช่วยฝ่ายเดียวนี้ ต้องมีการสู้รบกันต่อไป แต่ถ้าหากว่าช่วยทั้งสองฝ่ายแล้ว ทั้งสองฝ่ายพอใจเขาก็จะไม่มีการสู้รบกันถ้าไม่มีการสู้รบกันก็คนก็ทำได้เพราะฉะนั้น คนจะลงทุนเนี่ยอย่าไปลงทุนในพม่าอย่างเดียวต้องมาลงลงในรัฐฉานด้วย คนอาจจะบอกว่าถ้ามาลงในรัฐฉานเนี่ย ต้องลงทุนมากๆเพราะว่าเรื่อง infrastructure อะไรต่างๆนี่ยังมีน้อยกว่าทาง ทางพม่า แต่คุณต้องรู้ว่า ในรัฐฉานนี้ ทรัพยากรอะไรทั้งทุกสิ่งทุกอย่างมันมีมากกว่าในตัวพม่าจริงๆ
สัญญาหยุดยิงไม่ใช่การสิ้นสุดของปัญหา แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเจรจาสันติภาพที่จะต้องใช้เวลาอีกยาวนาน ลึกๆแล้ว อธิปไตยยังคงเป็นเป้าหมายสูงสุดของชาวไทยใหญ่ แต่ในความเป็นจริง การให้ได้มาซึ่งความเป็นธรรมในด้านสิทธิ เสรีภาพ ความเท่าเทียมที่จะดำรงอยู่แบบพลเมืองของประเทศ เป็นเรื่องที่สำคัญกว่า แต่ก่อนถึงเวลานั้น การตกลงเรื่องการวางกำลังทหารของทั้งสองฝ่ายและการแบ่งสรรผลประโยชน์ในดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้านทรัพยากร จะกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ที่อาจจะทำให้สันติภาพบนดินแดนรัฐฉานยังห่างไกลความเป็นจริง วันนี้